สับพี่ไดยสับวาดีไมเนี้กาจิมาสอนวิธีการนำ่ใส่อ่าอิโมจิตัวไม่ข้องทางเฟซบุ๊กเนาะซึ่งเป็นฟังก์ชันไม่ข้องทางเฟซบุ๊กที่ห้าก็เข้ามานี่เนาะหัมห้างหน้าตามันจะแบบนี้นี่เลยเนาะ ซึ่งค่อยเห็นบางคนก็ได้แล้วนะบางคนก็ยังบุหันได้เ่อในเฟซบุ๊กนี่นะซึ่งคนที่ได้ก็เห็ดไปกดอวดขันจังสันจังสีนะซึ่งไพ่ที่ยงบุหันได้ก็อ่าให้ลองมาเห็ดตามกันเบิงเนาะว่าได้เรียบปเลยมาบันี้เขาสิมาเบิงวิธีเห็ดกันเลยเนาะอ่าขั้นตอนต่อให้เขาไปเพจสโตเนาะเขาไปในเพจสโตเลย แล้วพิมพ์คำว่า f a c e b o o k f c e e o o o k เป็นผู้เข้ามาอ่าเข้ามาแล้อ่าบางน้วยก็จะขึ้นให้อัปเดตเนาะจะขึ้นอัปเดตให้ลวบางน้อยจะบขึ้นอัปเดตแบบนี้เนี่ยซึ่งน้วยที่ขึ้นให้อัปเดตก็อัปเดตไปเลยเนาะคันน้อยได้ที่บอกกูอัปเดตก็ให้ท่อนการติดตั้งลวกาติดตั้งแอปเข้าไปไหมให้ล็อกอินเฟซบ o ๊กเข้าไปปกติเลยเนาะ แล้วให้ลองไปกดบังกดไลเบังว่ามีหูอ่าอิโมจิตัวใหม่นี้เขามาบอให้ที่เขาไปกดแล้วบบเ็นโูอิโมจิตัวนี้ขึ้นกะปะตองตกใจเนาะเพราะว่าทาง Facebook เขาเจ้าจะได้ซุ้มเอาเนาะโบเฮนว่าบ่มีคนบบได้เนาะมันมีคนได้เ้าะโมแอดไล่คนก็ได้เนาะโมที่ได้เข้าที่ได้กะเอามากดอวดกันอยู่พันละ ของไผ่ที่บ่ขึ้นกะให้อดใจรอท่าบึงกันเนาะทาง Facebook น่าจะมีอัปเดตเข้ามาให้ใส่กันอยู่แล้วเนาะซึ่งตอนนี้มันจะมีให้ใส่แต่บางเฟซบางอีเมลเท่านั้นเนาะเพราะว่ามันจะบ่ได้เมดทุกคนใน Facebook นี่เลยเพราะว่าทาง Facebook จะได้ส้มเอาเนะาะไผ่ที่สวดีก็ได้ไปแบบง่ายๆเลยมาฮอนี้คลิปก็ได้จบลงเท่นนี้ซึ่งผู้ใดที่เห็นได้หรือบด้วได้ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ ของคลิปนี้ได้เลยเ,ลยเนาะคำว่าคำจ่ายได้ที่บอมอนบอสุภาพค่ะขอโทษขออภัยเหตยังบอเทกใจกะสามาทำนิติสมกันได้เด้อสุดท้ายนี้กะขอขอบใจสำหรับการทำสมคลิปของพวกเราเนะาะให้ที่มกคลิปหน้านี้แลอว่าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์กะฝากกดไลค์กดแสก์กดซับสไคร์เพื่อเป็นกำลังใจในการเหติคลิปแบบนี้อีกต่อไปแล้วเจอกันในคลิปหนะ้า